Could be a dream, life could be a dream.
เรื่องย่อละคร เพลิงฉิมพลีตอนอวสาน บุญลือจะฆ่าแขไข เพราะแขไขปกปิดความผิดในอดีต แต่ไตรกับแสงไขตามมาช่วยไว้ ออนองไม่เชื่อว่าเนื้อนางไม่มีส่วนรู้เห็นกับเรื่องที่เกิดขึ้น จึงเกิดการทะเลาะกับแสงคำหลายครั้ง แสงคำสงสัยออนองจึงติดตามว่าเธอมาที่ปางไม้ด้วยเจตนาอะไรกันแน่ ส่วนพวกรัญจวนตกอับและเป็นเครื่องมือของนายแม่ศรีวัลลาให้มาขับไล่เนื้อนางอีกครั้ง แต่ณไตรจับได้แม่นายไม่ชุบเลี้ยงพวกรัญจวนอีก พวกนางได้รับกรรมที่ช่วยคนผิดมาตลอด ณไตรสะสางเรื่องทุกอย่างสั่งให้ทุกคนมาที่ปางเพื่อเปิดเผยโฉมหน้าฆาตกรตัวจริง ออนองคาดคั้นเรื่องผีแขไข จนแสงคำตัดสินใจพาออนองมาเจอแขไขในกระท่อมกลางป่า แขไขจำน้องสาวไม่ได้ ออนองร้องไห้ดีใจที่พี่สาวยังมีชีวิตอยู่ แสงคำรู้ความจริงว่าออนองคือดาวเด่น บุญลือตามมาจะฆ่าแขไข แสงคำปกป้องแขไขและดาวเด่น ทั้งคู่สู้กันจนบุญเหลือตาย แสงคำบาดเจ็บ ออนองพาแขไขและแสงคำมาที่ปางไม้ ทุกคนรู้เรื่องในอดีต สาเหตุแท้จริงที่แม่นายเกลียดชังเนื้อนางตั้งแต่แรกเห็น แต่ไม่คาดคิดคือ ป้าวันดีใส่ร้ายเนื้อนางฆ่าแขไข ไม่อยากให้ใครได้ดีกว่าทัน เพราะป้าวันดีมีความแค้นฝังใจกับนายแม่ที่พรากเลือดในอกอย่างทันมาตั้งแต่แบเบาะ ณไตรจะจับป้าวันดีเข้าคุก แต่ป้าวันดีเลือดเข้าตา พุ่งแทงแม่นายกับแขไข ทันเอาตัวเข้าขวางจนถูกแทงสาหัส ป้าวันดีตกใจหนีเตลิด เพราะแทงลูกชายตัวเอง แสงคำและม่อนดอยตามไปช่วยไว้แต่ไม่ทัน ป้าวันดีได้รับผลกรรมที่ทำลายทุกชีวิต จนพบจุดจบอย่างสยดสยอง ณไตรพยายามยื้อชีวิตน้องชาย แต่ทันจากไปต่อหน้าต่อตาแขไขหญิงคนรัก หลังจากมรสุมเลวร้ายผ่านไป เนื้อนางกลับมาบ้านหิมวัตอีกครั้ง เพื่อกราบขออโหสิกรรมทุกอย่างจากแม่นายผู้ปล่อยวางทุกสิ่ง เพราะรู้แล้วว่าเพลิงแค้นไม่เคยให้ความสุขกับใคร แสงคำช่วยดาวเด่นหรือออนองดูแลแขไขให้สติกลับฟื้นคืนมาทีละน้อย เนื้อนางกับณไตรกลับมาใช้ชีวิตร่วมกันอีกครั้ง พร้อมสัญญาว่าจะไม่มีสิ่งใดมาพรากความรักความสุขจากทั้งคู่ได้อีก ติดตามละครรีรันเรื่องเพลิงฉิมพลีที่ช่องสาม ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบนาที เริ่มตอนแรก สิบสอง เมษายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องครูกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
Could be a dream, life could be a dream.